สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเช่นเคยเนาะเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับงวดประจำวันที่สองนะครับ เดือนห้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพี่ๆ นะครับเพราะว่า ตื่นสายนะครับวันนี้นะครับตื่นสายนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เรามาสรุปคร่าวๆก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวไม่ทันรอบ VIP เนาะ เมื่อวานนี้รอบเช้านะครับแนวทางผมให้สองกับเจ็ดไปผลที่ออกสี่สี่สองกับศูนย์เจ็ดนะครับ สองสี่สองสี่ไม่มีนะครับใครวิ่งสองเหลือสองไปรูดเข้าที่สี่สองนะครับแล้วก็ใครรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเข้าในตัวเน้นเนาะ ตัวกลับนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมผล อืมขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะไอก็ยังไม่หายเลยนะครับ รอบปกตินะครับหกสองห้ากับแปดหนึ่งนะครับพี่ๆ ของเรานะครับของเรา เสียดายสามตัวนะครับพี่ๆผมเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมเน้นเนี่ยผมว่าน่าจะสามตัวตรงเนาะผมไปข้ามนะครับสอง สาม สอง หกเน้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับ ไล่เนาะหกสองศูนย์ หกสองสาม หกสองห้า หกสองหกเนี่ยก็น่าจะมีโชคสามตัวตรงนะครับก็ของเราเข้าไปที่สองห้าตรงๆนะครับในรอบนี้เนาะ นะครับตัวรูดไม่มานะครับผม ส่วนรอบบ่ายนะครับ ผมให้วิ่งศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกสามหนึ่งแปดกับเจ็ดสี่นะครับ อืมมาศูนย์แปดให้เราก็ไม่ได้นะครับไปออกหนึ่งแปดนะครับผม ก็รอบปกตินั้นหลุดไปนะครับ ส่วนรอบ VIP ศูนย์เก้าแปดกับหกห้านะครับ หกห้านะครับอืมอันนี้เก้าแปดนี่ให้หกแปดนะครับ ของเราใครวิ่งรูดที่ หกนะครับเข้าไปที่หกห้านะครับในรอบบ่าย VIP เนาะก็ต้องกลับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูแนวทางวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีตัวเปิดมาฝากพี่ๆด้วยนะครับผมวันนี้ตัวเปิดนะครับ วันนี้ เปิดมาที่ แปดแปด ศูนย์บวกนะครับ หกสองนะครับวันนี้เปิดมาบวกนะครับผม แนวทางนะครับในรอบเช้าที่ผมได้นะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่เลขหนึ่งนะครับสายลูด ผมให้ไปที่เลขแปด นะครับผม ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับผม ส่วนใน สามตัวนะครับผมหลักร้อยเนี่ยผมยังให้เลขหกนะครับพี่ๆก็จะเป็นหกแปดศูนย์ แล้วก็หก หนึ่งเจ็ด นะครับ ไปอย่างว่องไวนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะไม่ทันพี่ๆเนาะ หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งหกนะครับผม ก็ประมาณนี้ในรอบเช้านะครับส่วนในรอบบ่าย รอบบ่ายนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับผม ผมให้วิ่งไปที่เลขหก นะครับสายรูดให้ไปที่เลขห้า ประกบคู่นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด แล้วก็หกเก้านะครับผม สามตัวรอบบ่ายผมให้ไปที่เลขแปดนะครับหลักร้อย แปดห้าสี่ แปดหกหนึ่ง นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่พี่ ห้าสี่นะครับผมแล้วก็ห้าหนึ่ง หกเก้า หกแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเด้งๆเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดก่อนออกไปนะครับพี่ๆท่านใดเนาะที่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับรับรองเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังกันแน่ๆนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านนะครับที่เข้าไปแล้วก็รับทรัพย์กันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ